ที่พักสงฆ์ป่าลันวานะคะ วันนี้แม่ตะวันอยู่ที่ที่นี่นะคะ อยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อสนั่นปรักกโม อ่าตอนนี้กำลังสร้างโบสถ์ค่ะ นี่นะคะ ก็สร้างมาหลายปีแล้วล่ะค่ะ ค่อยๆสร้างไป ตามกำลังนะคะ เพราะว่าแถวนี้ วัดป่าไม่ค่อยมีโบสถ์ก็เลยสร้างไว้นะคะ ในแถบนี้นะ ชลบุรีอยู่ติดกับสุสานฮวงอูนะคะ สมัยที่มาสร้างวัดใหม่ ๆนะคะ ที่นี่เป็นหลุมเป็นบ่อเพราะว่าเขาขุดดินไปขายค่ะ ก็มาถมเอานะคะ เจ้าของที่ทีแรกบอกยกให้ แต่พอเริ่มมีคนรู้จักนะคะ ก็มาปลูกต้นไม้เมื่อก่อนไม่มีต้นไม้เลยค่ะ ไม่มีเลยนะคะ เอ่อมาปลูกกันเอง มาลากสายยาง ห้องน้ำนู่นฝั่งทางนู้นแม่ตะวันก็มาสร้างไว้ห้าห้องนะคะ เออค่อยๆ แถวนี้ไม่มีหรอกค่ะ การก่อสร้างต้นมงต้นไม้ จนเดี๋ยวนี้นะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ต้นไม้ แต่ลากสายยาง มันจะร้อนมากสมัยก่อน ช่วงนี้ก็ค่อยชั่วต้นไม้เยอะแล้วนะคะ ใครที่อยู่ใกล้นะคะ แวะมาได้นะคะที่ศรีราชาโบสถ์ก็ยังสร้างอยู่ใครอยากร่วมก็ยินดีค่ะนะคะ